การต่อสู้ในเมืองโคบานีของซีเรียที่ติดกับพรมแดนของตุรกีเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ หลังจากกองกำลังของเคอร์ดิสถานส่งนักรบเข้าไปสู้กับกลุ่ม IS กลุ่มซุนนีหัวรุนแรงที่บุกโจมตีเมืองดังกล่าว ตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมา ล่าสุดกลุ่ม IS ก่อเหตุระเบิดฆ่าตัวตายอย่างน้อย 4 ครั้ง โดยการโจมตีเริ่มต้นขึ้นจากเหตุระเบิดฆ่าตัวตาย 2 ครั้ง ใกล้กับแนวพรมแดนติดกับตุรกี ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่มีการโจมตีในพื้นที่ดังกล่าว ต่อมากลุ่มสังเกตการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนซีเรีย กลุ่มนักเคลื่อนไหวที่มีฐานอยู่ในอังกฤษเปิดเผยว่ามีการโจมตีด้วยระเบิดฆ่าตัวตายอีก 3 ครั้ง 1 ครั้งเป็นการผูกระเบิดฆ่าตัวตายไว้กับตัว ส่วนอีก 2 ครั้งเป็นคาร์บอม ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ของเคอร์ดิสถานและกลุ่มสังเกตการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนซีเรียระบุว่าการโจมตีด้วยคาร์บอม 2 ครั้งตรงแนวพรมแดนซีเรียตุรกีเป็นการโจมตีจากดินแดนตุรกีเนื่องจากมีรายงานว่ารถยนต์ทั้ง2คันขับมาจากตุรกี อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ของตุรกีก็ได้ออกมา ปฏิเสธว่าคำกล่าวอ้างนั้นเป็นเท็จ
التطور الأخطر ربما هو دخول المجموعات من
หลังจากสถานการณ์การสู้รบเข้มข้น
داعش
ขึ้นก็มีรายงานว่ากลุ่ม
من خلال المعبر الحدودي.
IS ได้นำรถถังเข้ามาโจมตีเมืองดังกล่าวแล้ว ขณะที่สหรัฐก็โจมตีทางอากาศกลุ่ม IS ไป2
Türkiye topraklarının
ครั้งทาง ตะวันออกของเมืองโคบานี
kullandığı iddia edilmiştir. Bu tamamen asılsız bir iddiadır.
โดยมีรายงานว่าการปะทะกันรอบนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 28 ราย เป็นนักรบของกลุ่ม IS 20 ราย และเป็นกองกำลังเคอร์ดิสถาน 8 ราย กลุ่ม IS บุกยึดพื้นที่ต่างๆในเมืองโคบานีมาตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมา แต่ก็ถูกนักรบชาวเคิร์ดในพื้นที่สู้กลับอย่างหนักเช่นเดียวกัน โดยได้รับการสนับสนุนจากกองกำลังเปชแมแกของเคอร์ดิสถานในอิรัก และกลุ่มติดอาวุธต่อต้านรัฐบาลของนายบาชาอัลอาซาดประธานาธิบดีซีเรียอีกจำนวนหนึ่ง นอกจากนี้สหรัฐและพันธมิตรยังช่วยโจมตีทางอากาศกลุ่ม IS ทำให้กลุ่ม IS ไม่สามารถยึดเมืองดังกล่าวได้ นักวิเคราะห์มองว่าการโจมตีด้วยระเบิดฆ่าตัวตายในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่ากลุ่ม IS กำลังเสียเปรียบกองกำลังเคอร์ดิสถานที่บุกยึดคืนพื้นที่ในเมืองโคบานีอย่างแข็งขัน จึงทำให้กลุ่ม IS ใช้การโจมตีด้วยระเบิดฆ่าตัวตายไม่ใช่ด้วยการปะทะกันโดยตรง